ปรมาจารย์ขลุ่ยมารตอนที่หกสิบห้ากระด้างกระเดื่อง ณ หอเกล็ดทอง หลานสี่เฉินกับหลานหวังจี เดินเยื้องย่างเคียงกันท่ามกลางผืนสมุทรโบตั๋นดาราทองคลื่นหิมะ มือของหลานสี่เฉินระถูกโบตั๋นดาราทองคลื่นหิมะขาวลอย คลื่นหิมะขาวละออดุจหิมะดอกหนึ่งการกระทำนั้นแผ่วเบาจนแม้แต่น้ำค้างสักหยดยังไม่ร่วงหล่นหวังจีจะไม่เรื่องในใจหรือเหตุใดถึงได้ดูทุกข์ใจอยู่ตลอดแม้จะพูดว่าดูทุกข์ใจแต่ในสายตาผู้อื่นกลับไม่ได้ดูแตกต่างจากสีหน้าอื่นของหลานหวังจีแต่อย่างใดหลานหวังจีมีสีหน้าเคร่งเครียดขณะส่ายศีรษะผ่านไปครู่หนึ่งเขาจึงเอ่ยเสียงเบา พี่ใหญ่ข้าอยากพาคนคนหนึ่งกลับแดนเร้นเมฆาหลานสีเฉินทูลคำอย่างแปลกใจพาคนกลับแดนเร้นเมฆาหรือหลานหวังจีประงกศีรษะด้วยท่าทีกระกุ้ม ก็ก่อนชะงักครู่หนึ่งแล้วค่อยพูดต่อพากลับไปซ่อนไว้ดวงตาหลานสีเฉินเบิกกว้างทันใดน้องชายของเขาคนนี้นับแต่ท่านแม่ล่วงลับก็มีนิสัยเงียบขรึมขึ้นเรื่อยๆนอกจากยามออกล่ารัตติกาลแล้ววันทั้งวันเอาแต่เก็บตัวอ่านตำรานั่งสมาธิคัดอักษรดีดพิณและบำเพ็ญเพียรอยู่ในห้องมิใครสนทนากับผู้ใดก็มีแต่กับเขานี่แหละที่คุยด้วย บ้างสักสองสามประโยคคำพูดประเภทนี้จึงเพิ่งหลุดจากปากน้องชายของเขาเป็นครั้งแรก หลานสี่เฉินถามว่าซ่อนไว้หรือหลานหวังจีขมวดคิ้วเล็กน้อยแต่เขาไม่ยินยอมในจังหวะนี้เองที่ข้างหน้ามีเสียงเอตโรดังขึ้นคนผู้หนึ่งถมน้ำลายแล้วว่าถนนเส้นนี้เจ้าเดินได้หรือใครปล่อยให้เจ้ามาเพ่นพ่านเสียงคนหนุ่มอีก เสียงตอบ อีกเสียงตอบว่าขออภัยที่เสียมารยาทข้าทันทีได้ยินเสียงนี้หลานซีเฉินกับหลานหวังจีเงยหน้าขึ้นพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายและเห็นเพียงคนสองคนยืนอยู่ข้างจิตรกรรมผาผนังฝาผนังผู้ที่เพิ่งตะคอกมือครู่คือจินจือสวินด้านหลังมีบ่าวไพร่และผู้บำเพ็ญเพียรตามมาอีกสองสามคนส่วนผู้ถูกตะคอกคือบุรุษหนุ่มชุดขาวบุรุษหนุ่มผู้นั้นเหลือบไปเห็นสองพี่น้องสกุลหลานใบหน้ากระเผือดสีทันตาพูดอะไรต่อไม่ออกทั่วขณะ จินจือสวินขมวดคิ้วเย็นชาใส่เขาจินกงยาวก็ปรากฏตัวขึ้นกู้สถานการณ์ได้เหมาะเจาะพอดี เขากล่าวกับบุรุษหนุ่มชุดขาวผู้นั้นว่าเส้นทางบนหอเกล็ดทองสลับซับซ้อนจะโทษคุณชายซูที่เดินผิดทางคงไม่ได้ท่านตามข้ามาเถิดจินจือสวินเห็นจินกวงเหยาโผล่มาเค้นเสียงดังฮือและเดินอ้อมพวกเขาไปส่วนบุรุษหนุ่มชุดขาวตกตะลึงก่อนจะถามเพื่อนท่านจำข้าได้หรือจินกงเหยายิ้มย่อมจำได้ทำไมจะจำไม่ได้เล่าก่อนหน้านี้พวกเราเคยเจอกันไม่ใช่หรือคุณชายสู่ซูหมิ่นซ่านเพลงกระบี่ของท่านยอดเยี่ยมยิ่งนักตั้งแต่ตอนล้อมล่าที่เขาร้อยปรักษาเพลิงคราวก่อนข้าคิดมาตลอดว่าน่าช่างน่าเสียดายที่คนหนุ่มฝีมือโดดเด่นเช่นนี้ไม่มาตระกูลข้าฝรั่งท่านมาตระกูลข้าจริงๆข้าดีใจแทบแย่เชิญเชิญทางนี้เถิด ผู้บำเพ็ญกระบี่ได้เพิ่งมาอาศัยบารมีสกุลจริงแห่งหลานหลิงเฉกเช่นสู่เซ่อนั้นมีมากมายเหลือคณา ทีแรกเขายังนึกว่าไม่มีผู้ใดรู้จักเขาจะไหนเลยจะรู้ว่าจินกงยาวเคยเห็นเขาผ่านตาเพียงครั้งเดียวกลับจำเขาได้แม่นทั้งยังกล่าวยกย่องเป็นการใหญ่ ซูเซอร์จะมีสีหน้าผ่อนคลายลงไม่มองสองพี่น้องสกุลหลานทางนั้นอีกและเดินตามจินกงเหยาไปราวกับกลัวทั้งคู่จะเข้ามาพูดเยาะหยันหรือว่าร้ายณโถงประชันโฉมหลานซีเฉินกับหลานหวังจีนั่งเรียงกันตามลำดับในงานไม่สะดวกสนทนาถึงหัวข้อไม่ครู่นี้ต่อหลานวังจีจึงกลับมามีทีท่าเย็นชาดูดน้ำค้างแข็งดังเดิมสกุลหลานแห่งกูสู่ขึ้นชื่อเรื่องไม่ชอบดื่มสุราภายใต้การจัดการของจินกงเหยาบนโต๊ะเล็กข้างหน้าคนทั้งสองจึงปราศจากจอกสุรามีเพียงจอกชากับอาหารสดใหม่จานเล็กเพียงสองสามอย่างและไม่มีผู้ใดเข้ามาคารวะสุราทำให้สถานการณ์เงียบสงบแต่ใครจะรู้ว่าเงียบสงบได้ไม่นานกลับมีบุรุษหนุ่มสวมเสื้อคลุมลายดาราทองขึ้นหิมะหนึ่งเดินเข้ามา ฝ่ายนั้นถือจอกกระในมือข้างเดียวพร้อมพูดเสียงดังว่าประมุขหลานหานกวงจินข้าขอคระท่านทั้งสองหนึ่งจอก คนคนนี้ก็คือจินจือสวินจึงเที่ยวเดินคารวะสุราไปทั่วตั้งแต่เมื่อครู่จินกงเหยารู้ว่าหลานซีเฉินและหลานหวังจีต่างไม่ชอบดื่มสุราจึงรีบเข้ามาจือสวินเจออูจินกับหานกงจีนล้วนแต่เป็นผู้มาจากแดนเร้นเมคาบนศิลาจารึกวินัยสลักกฎประจำตระกูลไว้สามพันข้อแทนที่เจ้าจะให้พวกเขาดื่มสุราไม่สู้จินจือสวินไม่ชอบหน้าจินกงเหยาเอามามากในใจรู้สึกว่าคนผู้นี้มีชาติกำเนิดต่ำต้อยน่าละอาที่อยู่ตระกูลเดียวกับเขาจึงโพร่งว่าสกุลจินและสกุลหลานของพวกเราสนิทชิดเชื้อเหมือนครอบครัวเดียวกันนับเป็นคนกันเองทั้งนั้นหากพี่น้องสกุลหลานทั้งสองท่านต่างไม่ดื่มเช่นนั้นก็เท่ากับดูถูกค่า อาคันตุกะข้างกายจินจือสวินหลายคนพากันกรบปรบมือยกย่องช่างพูดตรงยิ่งนักผู้มีชื่อเสียงสมควรเป็นเช่นนี้ใบหน้าจินกุงเหยายังคงประดับรอยยิ้มไม่เปลี่ยนแต่กลับถอนใจอย่างไร้ซุ้มเสียงพลางนวดขมับหลานสี่เฉินลุกขึ้นไปเสร็จอ้อมค้อมทว่าจินจือสวินรบเราไม่เลิกกล่าวกับหลานสี่เฉินว่าไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นประมุขหลานตระกูลเราไม่ใช่คนอื่นคนไกลท่านจะนำลูกไม้ใช้กับคนนอกมาใช้กับข้าพูดมาคำเดียวว่าจะดื่มไม่ดื่มมุมปากประดับรอยยิ้มบางของจินกงเหยาชักเกรงกระตุกเขามองหลานสี่เฉินในแววตาเต็มด้วยความรู้สึกขอโทษขอโพยและพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนหลังจากนี้พวกประมุขหลานต้องขี่กระบี่กลับหากดื่มสุราเกรงว่าจะผลต่อการขี่กระบี่เมาไม่ขับนะครับเจนจือสวินไม่คิดฉะนั้นดื่มแค่จอกสองจอกคงไม่ถึงกับล้มหรอกข้าดื่มแปดชามยักษ์ยังขี่กระบี่ทะยานฟ้าได้อยู่เลย รอบด้านเต็มไปด้วยเสียงสรรเสริญเยินยอหลานหวังจียังคงนั่งเฉยและจ้องมองสุราจอกที่จินจือสวินพยายามยัดเยียดมาข้างหน้าตนด้วยสายตาเย็นชาขณะคล้ายจะเอ่ยปากทันใดนั่นเองมือข้างหนึ่งกรับสุราจอกนั้นไปหลานวังจีนิ่งอึ้งเล็กน้อยหัวคิ้วขมวดมุ่นพรานไคออกก่อนเจ้าตัวจะเงยหน้ามองสิ่งที่ปรากฏสู่สายตาเป็นอันดับแรกคือร่างชุดดำซึ่งเหน็บกุยตีเกลาหนึ่งตรงเอวปลายกุยตีห้อยผู้สีแดงดุจโลหิตผู้มาใหม่ยืนเอามือไพร่ล้างแหงนหน้ากระดกรวดเดียวหมดแล้วเผยจอกสุราว่างเปล่าให้จินจือสวินดูข้าดื่มแทนเขาเองเจ้าพอใจหรือยังคนผู้นั้นมีคิ้วตาแฝงรอยยิ้มหางเสียงสูงเล็กน้อยร่างสูงโปร่ง ขอไปร่างสูงโปร่งและ หน้ามันหายไป <laughs> จากหน้าที่ห้าโผล่มาหน้าที่เจ็ดเลยหน้าหกหายไปเอ้ามันจะต่อเนื่องต้องขออภัยจริงๆครับ มันหายไปหน้าหนึ่งเว่ยเช่นบอกว่าปัญหาจ่ออยู่ปลายจมูกจะล่าช้าไม่ได้จินจือสวินหันไปทางหลานสี่เฉินยกอีกจอกขึ้นมากราบประมุขหลานมามาจอกนี้ท่านยังไม่ได้ดื่มเมื่อเห็นอีกฝ่ายจงใจถ่วงเวลาวางคิ้วเว่ยอุเชียนพลันเกิดเงาดำแวบหนึ่งเข้าหรี่ตากระตุกยิ้มมุมปากเลยเอ่ยก็ได้ฉะนั้นข้าจะพูดที่นี่เลยก็แล้วกันขอถามคุณชายจินเจ้ารู้จักวันหนิงหรือไม่จินจือสวินตอบวันหนิงไม่รู้จักเว่ยฉันเอ๋ยเจ้าต้องจำคนคนนี้ได้แน่เดือนที่แล้วเจ้าไปล่ารัตติการแถบฐานการเฉวียนและไล่ล่าราชาค้างคาวแปดปีไปถึงเขตชุมชนพวกผู้เหลือรอดสกุลหวนแห่งสีชานหรือจะเรียกว่าสถานกักตัวก็ได้จากนั้นนำตัวศิษย์สกุลหวนกลุ่มหนึ่งไปคนผู้ผู้นำกลุ่มนั้นคือวันหนิงหลังยุทธการยิงสุริยานสกุลหวนแห่งสีชานพินาศสิ้นอาณาเขตที่เดิมทีขยายไปทั่วสารทิศล้วนแต่ถูกตระกูลอื่นแบ่งกันครอบครองย่านการเฉวียนตกอยู่ใต้อาณาสกุลจินแห่งหลานหลิงส่วนผู้เหลือรอดสกุลหวนทั้งหมดถูกขับอยู่ในซอกมุมหนึ่งของฉีซานทีนี้ครอบครองรวมแล้วรวมกันแล้วไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนพันจากของเดิมแออัดยัดเยียดกันอยู่ณที่นั่นได้ดิ้นรนด้วยความหายใจโรยริน จินจือสวินกล่าวจำไม่ได้ก็คือจำไม่ได้ข้ามได้ว่างถึงขนาดจะจดจำชื่อสุนัขสกุลเหวินตัวหนึ่งเว่ยเชียนเอ่ยก็ได้ ข้าไม่ถือสาถ้าต้องพูดให้ละเอียดยิ่งขึ้นเจ้าจับราชาค้างคาวตัวนั้นไม่ได้แต่บังเอิญเจอศิษย์สกุลเหวินสองสามคนที่มาตรวจสอบสิ่งผิดปกติเข้าพอดีเลยบังคับพวกเขาแบกธงเรียกวิญญาณเป็นเหยื่อล่อให้เจ้าพวกเขาไม่กล้าแต่มีคนคนหนึ่งออกมาพูดอึกอึกอักเจรจาด้วยเหตุผลกับเจ้าคนคนนี้คือเว่นนิงที่ข้าพูดถึงระหว่างยื้อกันอยู่ราชาค้างคาวกลับหนีไปเจ้าจึงทำลายผู้บำเพ็ญเพียรสกุลเหวินกลุ่มนี้อย่างโหดเหี้ยมและใช้กำลังบังคับพาพวกเขาไปคมคนนี้เลยหายไปอย่างไร้ร่องรอย ยังต้องการให้ข้าพูดรายละเอียดมากกว่านี้ไหมจนป่านนี้พวกเขาก็ยังไม่กลับมานอกจากถามเจ้าข้าเว่ยอุเชียนก็ไม่รู้จริงๆว่ายังจะถามใครได้อีกจินจือสวินว่าเว่ยอุเชียนจะหมายความว่าอย่างไรมาตามหาคนเอากับข้าเจ้าคงไม่ได้คิดจะออกหน้าแทนพวกสุนัขสกุลบนหรอกกระมังเว่ยอุเชียนยิ้มกว้างเจ้าจะสนใจทำไมว่าข้าอยากออกหน้าหรือออกตัวส่งตัวคนมาก็พอประโยคสุดท้ายรอยยิ้มบนใบหน้าของเว่ยอุเชียนหายวับทันตาน้ำเสียงพลันแปรเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบเห็นได้ชัดว่าหมดสิ้นความอดทนแล้ว ผู้คนมากมายในโถงประชันโฉมต่างสั่นสะท้านไปตามๆกันจินจือสวินทิ้งกับนางศีสะชาหนึบ เพลิงโทสะของเขาพลันพรุ่งพล่านจึงตวาดลั่นเว่ยอูเชียนเจ้ามันโอหังนักวันนี้สกุลจริงแห่งหลานหลินของข้าเชิญเจ้ามาหรือ เจ้าถึงกล้ายืนกำแหงอยู่ที่นี่นึกว่าตัวเองไร้เทียมทานจนไม่มีผู้ใดกล้าต่อกรกับเจ้างั้นสิเจ้าอยากพลิกฟ้าหรือไงเว่ยอูเชียนพูดกลัวหัวเราะ นี่เจ้าเปรียบตนเป็นฟ้าเชียวขออภัยที่ต้องพูดตามตรงตรงหนังหน้าเจ้าหนาไปหน่อยนะแม้ในใจจินจือซวินมองสกินจินสกุลจินแห่งหลานหลิงว่าเป็นเสมือนฟ้าใหม่แล้วจริงๆถึงกระนั้นก็รู้ว่าพลั้งปากจึงหน้าแดงระเรื่อ ขณะจะโต้กราบจินกวงซ่านในตรงตำแหน่งประธานก็เอ่ยขึ้นมาพอดีเขาหัวเราะหือกล่าวว่าที่จริงก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอันใดคนหนุ่มยายต้องใช้อารมณ์แต่คุณชายเหวยข้าขอพูดอย่างเป็นธรรมเจ้าบุกเข้ามาในยามที่สกุลจินแห่งหลานหลินจัดงานเลี้ยงส่วนตัวช่างไม่เหมาะจริงๆหากบอกว่าจินกวางซ่านมิได้ตัดใจติดใจเรื่องราวที่งานล้อมล่าบนเขาร้อยปักษาเพลิงเรื่องนั้นย่อมเปลี่ยนไปไม่ได้เพราะเหตุนี้ไม่ครู่เขาจึงเอาแต่ยิ้มขณะดูจินจือสวินทะเลาะกับเว่ยอูเชียนโดยไม่ห้ามปรามกระทั่งจินจือสวินตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบถึงได้เอ่ยปากเว่ยอูเชียนพยักหน้าน้อยๆประมุขจีนข้าไม่ได้มีเจตนาก่อกวนนะงานเลี้ยงส่วนตัวต้องขออภัยที่ล่วงเกินแต่กลุ่มคนที่คุณชายจีนผู้นี้พาตัวไปตอนนี้ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรถ้าช้าเพียงก้าวอาจช่วยเหลือไม่ทันการหนึ่งนั้นเคยช่วยชีวิตข้าไว้ข้าย่อมไม่อาจทนนิ่งดูได้ข้าไม่หวังจะรับการให้อภัยแต่ว่าน่าจะมาไถ่โทษจินกวงซ่านเอินเรื่องไรที่เอาเอาไว้ว่าการทีหลังไม่ได้เล่ามามาเจ้านั่งลงก่อนเรามาค่อยๆพูดค่อยๆจากัน จินกงเหยาจัดเตรียมโต๊ะที่นั่งไว้อย่างเงียบๆนานแล้วเว่ยอูเชียนกลับกล่าวว่าประมุขจินเกรงใจไปแล้วข้าขอไปนั่งเรื่องนี้ปล่อยให้ยืดเยื้อต่อไปไม่ได้โปรดรีบจัดการเลยด่วนเถอะจินกวงซ่านบอกอย่าใจร้อนหากคิดให้ถ้วนทีพวกเราก็มีเรื่องที่ยังไม่ได้ชำระสะสางกันไม่ควรปล่อยให้ยืดเยื้อต่อไปแต่เมื่อตอนนี้เจ้ามาแล้วฉะนั้นพวกเราถือโอกาสจัดการให้เรียบร้อยทีเดียวเลยเป็นอย่างไรเว่ยเช่นเลิกคิ้วถามว่าชำระสะสางอะไรกันจินกงซ่านกล่าวว่าคุณชายเว่ยก่อนหน้านี้พวกเราเคยเกริ่นเรื่องนี้กับเจ้ามาหลายครั้งแล้วเจ้าคงไม่ลืมกระมังในยุทธการยิงสุริยันเจ้าเคยใช้ของสิ่งหนึ่งเว่ยอุเชียนอุทานอ๋อที่ท่านเคยพูดถึงตราพยัคฆ์ทมิฬหรือแล้วมันทำไมจินกวงซ่านเอ่ยว่าข้าได้ยินว่าเจ้าหลอมตราพยัคฆ์ทมิฬนี้จาก โลหะธาตุส่วนดีที่สุดของกระบี่เหล็กเล่มหนึ่งซึ่งได้จากก้นถ้ำเต่าดำมฤตยูในสนามรบครานั้นเจ้าเคยใช้มันหนึ่งครั้งอานุภาพร้ายกาจน่าพรั่นพรึงจนผู้บำเพ็ญเพียรสวมรวมร่วมสำนักส่วนหนึ่งยังพลอยถูกลุกหลงไปด้วย เว่ยเช่นขัดขึ้นโปรดพูดเข้าประเด็นจินกุงซ่านว่านี่แหละประเด็นศึกใหญ่ครั้งนั้นไม่ใช่แค่สกุลเหวินฝ่ายเราเองรับความเสียหายไม่น้อยข้าคิดว่าของวิเศษประเภทนี้ควบคุมยากหากให้คนคนเดียวเก็บรักษาเกรงว่าพูดยังไม่ทันจบจู่ๆเว่ยเชิญก็หัวเราะเขาหัวเราะสักพักแล้วก็เอ่ยขึ้นประมุขจีนข้าขอถามสักประโยคท่านรู้สึกว่าเมื่อสิ้นสกุลเหวินแห่งฉีซานสกุลจินแห่งหลานหลิงกวนได้ขึ้นมาแทนที่โดยชอบธรรมหรือในโถงประชาชนเงียบกริบไร้สัพเสียงเว่ยเจิ้นพูดขึ้นอีกของอะไรก็มอบให้ท่านให้ใครๆก็ต้องเชื่อฟังท่านงานหรือเห็นสกุลจินแห่งหลานหลิงถือวัดเช่นนี้แล้วข้าเกือบนึกว่ายังอยู่ในยุคราชาเหวินเรืองอำนาจเสียอีกเมื่อได้ยินเช่นนั้นสีหน้าอับอายจนกลายเป็นเดือดดาลพลันผุดวาบ บนใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมของจินกวางซ่านหลังจากยุทธการยิงสุริยันผ่านพ้นตระกูลใหญ่แต่ละตระกูลต่างเริ่มวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเว่ยอูเชียนฝึกวิชาผีวิถีมารการที่จินกวางซ่านเอ่ยถึงตราพยัคฆ์ทมิฬที่นี่เดิมทีมีเจตนาข่มขู่เว่ยอูเชียนเพื่อเตือนเขาว่าเจ้ายังมีชนักติดหลังคนอื่นคอยจับตาดูเจ้าอยู่นะดังนั้นอย่าโอหังเกินไปนักอย่าคิดเพ้อเจ้อปีนมาเหยียบหัวตระกูลพวกเราใครจะรู้ว่าเจ้าเว่ยอูเชียนนี่กลับพูดจาขวานพาซากถึงเพียงนี้ แม้เขาไม่ใจหวังฮุบตำแหน่งแทนสกุลเหวินมานานแต่เพราะว่าแต่ไหนแต่ไรไม่เคยมีคนอาจหาญพูดโจ่งแจ้งหมดเปลือกเยี่ยงนี้มาก่อนมีในซ้ำยังเจอน้ำเสียงเยาะหยันอาคานุกะฝั่งขวามือของจินกวางซ่านคนหนึ่งตวาดเสียงหวนว่าเว่ยอู่เชียนเจ้าพูดจาแบบนี้ได้อย่างไรกันเว่ยเชียนสวนกลับทันควันว่าข้าพูดผิดหรือไงบังคับให้คนเป็นไปเป็นเหยื่อล่อถ้ามาอยู่ในโอวาทแค่นิดเดียวก็ถูกกดขี่สารพัดอย่างนี่มันต่างกับสกุลเหวินแห่งฉีซานงันหรืออาคานุกะอีกคนยืนขึ้นต้องต่างแน่นอนสุนัขสกุลเหวินก่อกรรมทำเข็นไว้มากมีจุดจบชนีนับพระกรรมตามสนองพวกเราแค่ใช้วิธีตาต่อตาฟันต่อฟัน ให้พวกมันได้ริมรสผลกรรมชั่วตัวเองเพราะปลูกไว้มีอะไรน่าตำหนิการเว่ยอุเชียนโตว่าผู้ใดกัดเจ้าเจ้าก็เอาคืนผู้นั้นสิตระกูลสาขาของวันหนิงไม่เคยมือเปื้อนเลือดอย่าบอกนะพวกเจ้ายังคิดใช้ให้คนกลุ่มนี้ติดร่างแหไปด้วย คนผู้หนึ่งเอ่ยว่าคุณชายเว่ยเจ้าบอกว่ามือพวกเขาไม่เปื้อนเลือดก็ยังคงต้องไม่เปื้อนเลือดหรือนี่คือความฝั่งเจ้าคนด้านเดียวแล้วหลักฐานล่ะเว่ยอุเชียนกล่าวว่าเจ้ารู้สึกว่าพวกเขาฆ่าคนตามอำเภอใจนี่ไม่ใช่ความฝั่งเจ้าด้านเดียวเหมือนกันหรอกนะเจ้าควรเป็นฝ่ายแสดงหลักฐานก่อนไม่ใช่หรือไงทำไมกลับมาทวงถามเอากับข้าล่ะคนผู้นั้นส่ายหัวระอาด้วยสีหน้าบ่งบอกว่าคนผู้นี้ช่างไร้เหตุผลนัก อีกคนยิ้มเย็นในปีนั้นตอนสกุลบนสังหารหมู่คนของพวกเรายังอำมหิตกว่านี้เป็นร้อยเป็นพันเท่าในเมื่อพวกมันไม่พูดถึงศีลธรรมความถูกต้องกับพวกเราแล้วทำไมพวกเราต้องพูดเรื่องศีลธรรมความถูกต้องกับพวกมันด้วยเว่ยอุเชียนยิ้มอ้าวสุนัขสกุลเหวินก่อกรรมทำเข็ญไว้มากดังนั้นใครก็ตามที่เป็นสกุลเหวินล้วนฆ่าได้หมดงั้นสิไม่ถูกต้องกระมังกลุ่มคนทรยศจำนวนไม่น้อยที่แปรพักมาทางฉีซานมาเข้าพวกกับทางนี้ปัจจุบันเป็นเหมือนป่าได้นะบางท่านอยู่ที่นี่เดิมทีก็เคยเป็นประมุขตระกูลใต้อนัตสกุลบนมิใช่หรือเมื่อตระกูลเมื่อประมุขตระกูลผู้นั้นเห็นว่าเขาจำได้กันหน้าเปลี่ยนสีทันตาขณะเว่ยเช่นกล่าวต่อแต่เมื่อขอเพียงเป็นคนสกุลบนก็ถูกใครใครระบายโทสะได้ตามใจชอบไม่ว่าจะเป็นผู้บริสุทธิ์หรือไม่เช่นนี้หมายความว่าข้าสังหารพวกเขาทั้งหมดให้สิ้นซากตอนนี้เลยก็ได้ใช่หรือไม่ ยังไม่ทันสิ้นคำก็พลันวางมือไว้บนขลุ่ยฟื้นอดีตตรงเอวชั่วพริบตานั้นทุกคนในโถงงานเลี้ยงต่างปลุกปลุกความทรงจำบางอย่างราวกับย้อนกลับไปยังสนามรบอันมืดมนอนนตการมีซากศพกองพะเนินดังภูเขาในวันนั้นอีกครั้งเพียงชั่วอึดใจรอบด้านพรานมีคนลุกพรึบร้านวังจีจึงพรามเสียงเข้มว่าเว่ยอิงจินกวงยาวอยู่ในใกล้เว่ยอุเชียนที่สุดกลับหน้าไม่เปลี่ยนสีทั้งยังพูดน้ำเสียงนุ่มนวลคุณชายเว่ยเจ้าอย่าได้วู่วามทุกอย่างหารือกันได้จินกวงซ่านเองก็ยืนขึ้นด้วยความตกใจความเดือดดาลและความหวาดกลัวและความชิงชังผสมปนเปกันเว่ยอุเชียนแค่เพราะประมุขเจียงไม่อยู่ที่เจ้ากำเริบเสบสารถึงขนาดนี้หรือเว่ยอุเชียนตวาดลั่นจะคิดว่าถ้าเขาอยู่ที่นี่แล้วข้าก็ไม่กล้ากำเริบเสบสารหรือไงถ้าข้าอยากฆ่าใครสักคนใครจะขวางข้าได้ใครจะกล้าขัดขวางข้าหวานบังจีพูดเน้นทีหลังเว่ยอิงวางขุยฟื้นอดีตลง เว่ยอุเชียนมองหลานหวังจีทีหนึ่งเห็นเงาสะท้อนอันแสนดุร้ายของตนในในตาสีจางดุจเครื่องแก้วหลิวหลี่คู่นั้นจึงหันกลับกลับไปตวาดจินจือสวิน จินกงซ่านเรียบร้องขึ้นจือสวินเว่ยอุเชียนเอ่ยพูดไร้สาระให้มันน้อยๆหน่อย คิดว่าทุกท่านต่างรู้ดีเรื่องข้าอดความอดทนของข้ามีจำกัดคนอยู่ไหนข้าเสียเวลากับเจ้ามานานขนาดนี้ข้าจะนับแค่สาม สาม สามเดิมทีจินจือเป็นคิดกัดฟันต่อต้านสุดชีวิตพอเหลือบไปเห็นสีหน้าของจินกวงสร้างในใจพลันหนาวสถานเว่ยเช่นนับต่อสองจินจือสวินตะโกนลั่นก็ได้ก็ได้แค่สุนัขสกุลเหวินไม่กี่ชีวิตถ้าเจ้าอยากได้ไว้ใช้งานก็เอาไปวันนี้ข้าไม่อยากต่อล้อต่อเถียงกับเจ้าไปหาที่เส้นทางทรงฉีเอาเองก็แล้วกันเว่ยเช่นหัวเราะเย็นชาจะบอกมาแต่แรกก็สิ้นเรื่องเขามาดังลมไปดังลมทันทีที่ร่างของเขาหายวับเมฆดำทะมึนในใจคนจำนวนมากถึงได้จางหายในโถงงานเลี้ยงเหล่าคนที่เดิมทีนั่งไม่ติดทยอยนั่งลงทีละคนสองคนแปดเก้าและสิบคนตกใจเหงื่อการแตกพระตัวร่างจินกวงซ่านยืนตะลึงงันอยู่กับที่ครู่หนึ่งเพลิงสักอพรานโหมกระพือง้างเท้าถีบโต๊ะเล็กตรงหน้าพลิกคว่ำจอกทองจานเงินเต็มโต๊ะกิ้งละลุนลงตามขั้นบันไดจินกวงเหยาเห็นบิดาลืมตัวก็คิดคลี่คลายสถานการณ์ท่านพ่อ ยังไม่ทันสิ้นเสียงจินกวงซ่านก็สะบัดแขนเสื้อจากปลายจินจือสวินรู้สึกอยู่ลึกเช่นกันกันยอมถอยต่อหน้าทุกคนเมื่อครู่ทำให้เสียหน้ามากจึงทั้งโกรธแค้นและชิงชังอยากหลบฉากตามไปด้วยจินกวงเหยากับรีบเรียกจือสวิน จือสวินกำลังเดือดดาลสุดขีดจึงปาจอกสุราในมือที่ยังไม่ได้ส่งให้หลานสีเฉินทิ้งทันทีโดยแม้แต่จะหยุดคิดตัวจอกกระแทกถูกหน้าอกจินกวงเหยาจึงอยู่ตรงหน้า บนอกเสื้อขาวพิสุทธิ์ดุจหิมะที่มีโบตันดาราทองคลื่นหิมะเบ่งบานพลันปรากฏรอยดอกสุราสาดกระเซ็นสภาพหน้าอนาถยิ่งแต่สถานการณ์อลหม่านเกินไปและไม่มีผู้ใดสนใจพฤติกรรมเสียมารยาทไม่เหมาะไม่ควรเช่นนี้ของจือสวินมีเพียงหลานจีเสินที่เรียกว่าน้องสามจินกวงเหยารีบพูดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่รองท่านนั่งเถอะ หลานจีเสินไม่สะดวกที่จะตำหนิจินจือสวินยังได้แต่หยิบผ้าเช็ดหน้าสีขาวดุจหิมะส่งให้เขาหนึ่งผืนเจ้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะจินกวงเหยารับผ้าเช็ดหน้ามาเช็ดพร้อมยิ้มคืนข้าปลีกตัวไม่ได้หรอกในงาน เหลือเขาเก็บกวาดข้าวของระเนระนาดเพียงคนเดียวแล้วจะให้เขาปลีกตัวไปได้อย่างไรเขาปลอบผู้คนในงานและเอ่ยอย่างเหนื่อยล้าอ๋อคุณชายเว่ยผู้นี้หุ่นหันพันแร่นเกินไปจริงๆเขากล่าวคำพูดประเภทนี้ต่อหน้าตระกูลมากมายชนิดได้อย่างไรกันล้านวังจีกล่าวอย่างเย็นชาเขาพูดไม่ถูกหรือจินกงหยางอึ้งเล็กน้อยจนแทบไม่ทันสังเกตก่อนจะหัวเราะ <laughs> ถูกต้องถูกต้องแต่เพราะพูดถูกนี่แหละถึงพูดต่อหน้าธารกำนันไม่ได้ หลานจีเสินเหมือนกำลังคุ้นคิดและเอ่ยขึ้นคุณชายเว่ยท่านนี้นิสัยจะคอเปลี่ยนไปมากจริงๆครั้นได้ยินคำพูดดังกล่าวในตาสีอ่อนใต้หัวคิ้วขมวดแน่นของหลานวังจีพลันฉายแววเจ็บปวดเมื่อลงจากหอเกร็ดทองเว่ยเช่นเดินลดเรือในเมืองหลานหลิงกระทั่งเข้าสู่ตรอกเล็กตรอกหนึ่งรู้ที่แล้วไปกันเถอะเว่ยชิง เหวินชิงลุกไม่นั่งเป็นสุขรอในตรอกนี้นานแล้วเมื่อได้ยินเช่นนั้นก็กระโจนออกมาทันทีเวลานี้นางร่างกายอ่อนแอมากมีการหน้ามืดตาลายเล็กน้อยจนเดินสวนเซเว่ยอูเชียนยื่นมือข้างหนึ่งไปพยุงนางแล้วเสนอความเห็นเจ้าให้ข้าหาที่ให้เจ้าพักก่อนดีไหมข้าไปคนเดียวก็พอข้าจะพาเวินหนิงกลับมาให้จงได้เหวินชิงรีบคว้าเขาไว้พลางปฏิเสธไม่ต้องไม่ต้องข้าจะไปด้วยข้าต้องไปด้วยอยู่แล้ว หลังเวินหนิงหายตัวไปนางก็ดั้นด้นเดินทางจากฉีซานมาถึงอินเมืองด้วยขาคู่นี้โดยไม่หยุดพักแม้แต่นิดเดียวทั้งยังอดหลับอดนอนมาหลายวันพอเจอเว่ยอูเชียนก็เร่งเร้าขอร้องเขาราวกับคนเสียสติเวลานี้ ริมฝีปากของนางขาวซีดดวงตาแข็งทื่อสภาพแทบไม่เป็นผู้เป็นคนเว่ยเชียนเห็นท่าทางของนางใกล้จะฝืนทนต่อไปไม่ไหวอีกทั้งไม่มีเวลามากพอให้นางค่อยๆกินจึงซื้อมันโถขาวริมถนนสองสามลูกให้นางถือกินเหวินชิงรู้ตัวเช่นกันว่าร่างกายจนถึงขีดจำกัดและจำเป็นต้องกินอาหารนั่งเลยกัดมันโถอย่างดุดันในสภาพผมเผ้ากระเซิงขอบตาแดงเรื่อซึ่งสภาพเช่นนี้ทำเว่ยอุเชียนหวนนึกถึงเหตุการณ์ตอนตัวเองกับเจียงเฉิงระหกระเหินลี้ภัยเขาเอ่ยรับรองอีกครั้ง ไม่เป็นไรข้าจะพาเวินหนิงออกมาให้จนได้เหวินชิงกินหมันโถพรางสะอื้นให้ข้าว่าแล้วข้าไม่ควรจากไปแต่ข้าไม่มีทางเลือกพวกเขาบังคับย้ายข้าไปเมืองอื่นตอนข้ากลับมาเวินหนิงกับคนในบ้านก็หายตัวไปแล้วข้าว่าแล้วเชียวว่าปล่อยให้เขาอยู่คนเดียวไม่ได้ เว่ยเชียนปลอบว่าเขาไหวนะเหวินชิงพูดอย่างคนสติแตกเขาไม่ไหวอาหนิงมีนิสัยขี้หงอมาแต่เล็กทั้งกลัวขี้กลัวและขี้คลาดแม้แต่บริวารยังไม่กล้าเรียกใช้คนที่อารมณ์ร้อนหน่อยมีแต่พวกหัวอ่อนเอาแต่รับปากพอรับก็รับไม่ต่างกับเขายามเกิดเรื่องจวนตัวถ้าไม่มีข้าอยู่ด้วยเขาก็ไม่รู้ว่าควรจะทำอย่างไรด้วยซ้ำในตอนนั้นที่เว่ยเชียนแบกเจียงเฉิงบอกลานางเหวินชิงกล่าวไว้เช่นนี้ไม่ว่าผลการรบครั้งนี้จะเป็นเช่นไรนับจากนี้เป็นต้นไปพวกเจ้ากับพวกข้าสองฝ่ายต่างไร้สิ่งติดค้างสะสางกันหมดสิ้นแล้ว สีหน้าหยิ่งทะนงของนางยังคงแจ่มชัดในดวงตาของเว่ยอูเชียนทว่าเมื่อคืนนางฉุดรั้งมือเว่ยอูเชียนขาดแค่คุกเข่าต่อหน้าเขากล่าววิงวอนว่าเว่ยอูเชียนเว่ยอูเชียนคุณชายเว่ยช่วยข้าด้วยถ้าหาใครช่วยไม่ได้แล้วจริงๆเจ้าต้องช่วยตามหาอาหนิงให้ข้านะนอกจากมาหาเจ้าข้าก็จนปัญญาแล้วจริงๆความหยิ่งทะนงในครานั้นหายสิ้นไม่มีเหลือ จบตอนครับ